กับหลวงปู่ศิลาว่า หลวงพ่อสุริยันบารมีเพิ่นหลายเนาะ หลวงปู่ โดยที่อลิงได้ถามหลวงปู่ หลวงปู่ศิลาเลยตอบว่า เพิ่นเกิดเป็นเสือกษัตริย์อยู่8ชาติ เกิดเป็นกษัตริย์นาคอยู่เป็น10ชาติ เพิ่นทำบุญมาหลาย บุญจากอดีตชาติ สมัยเกิดเป็นกษัตริย์นาค ฝักใฝ่ในพระพุทธศาสนา ชาตินี้จึงมีบารมีหลาย ทรัพย์ทั้งหลาย ทั้งปวง มีแต่นาคเอามาถวาย พวกนาคก็ได้เกิดมาเป็นลูกศิษย์เพิ่น ในขณะนั้น อลิงได้ถามกับหลวงปู่ศิลาต่อว่า ศาลาไม้เพิ่นหลังใหญ่ๆ เสาก็ต้นใหญ่ อายุน่าจะหลายร้อยปี เพิ่นก็หามาได้เนาะครับ ด้วยพระผู้หยั่งรู้